สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับได้งานของค่ายลีกมานะครับเป็นกล่องค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักเลยทีเดียวนะครับเป็นงานที่หลายๆคนก็รอคอยนะครับซึ่งเปิดพีไปเมื่อช่วงต้นปีนี้นะครับก็เฮ้ยไม่ใช่สิ มันตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ต้นปีนะเป็นช่วงสักประมาณเดือน3เดือน4นะก็ต้นๆนั่นแหละเนาะก็เป็นชุดที่ เป็นซีนแล้วกันนะครับเป็นตัวฉากนะครับที่มาไว้เล่นกับงานของ Dragon Ball นะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ดูไปพร้อมกันนะครับทุกคนว่าไองานชุดนี้เนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับมัน เจ๋งดีหรือเปล่าหรือว่า มัน จะคุ้มค่าไหมนะครับ ก็มาลุยกันนะครับ งานชุดนี้นะครับจะเป็นกล่องน้ำตาลแล้วก็เปิดมาเป็นบล็อกโฟมนะครับจะไม่มี art box ด้านในนะครับเพราะว่าเป็นงานชิ้นใหญ่นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะเทมาเลย ฟึบ โอเค เทมาปุ๊บถูกทางทันทีนะครับฝุ่นก็เพียบเลย โอเคครับมาดูกัน สำหรับงานชุดนี้นะครับก็เป็น ตัวฐานนะตัวฐานแบบว่ามีภูเขาอันนี้นะครับไว้เล่นกับงานของ Dragon Ball นะครับเรามาดูกันว่าเขามีเซอร์ไพรส์อะไรมาให้เราบ้างนะครับ โอ้เปิดมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวผมหยิบนี่ออกมาก่อนแล้วกันนะครับเป็น ตัวฉากก่อนเลย ปึ๊บโอ้หนัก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  นี่ นี่โอ้หนักหนักตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นฉากนะครับเป็นฉากดาวนาเม็กนะครับผม แล้วก็เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ โหชุดต้นไม้นะครับ ชุดต้นไม้ต้นหญ้าแล้วก็โอ้มีก้านใสด้วย ของแถมอย่างเยอะ นี่เป็นต้นไม้นะครับ อันนี้มีต้นไม้อีกนะครับ หมดแล้วรูนี้หมดแล้วนะครับรูนี้ ให้อะไรมาต้นไม้นะครับ รูนี้ให้อะไรมารูนี้เป็นยาน เฮ้ย โอ้น่ารักมากนะครับ นี่ ยานกีนิว ก็คงจะให้วางในนี้นะครับโอ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ย โอ้ให้มาหลายอันด้วยโอ้โห ให้มา5ลูกเลยนะ แม่เจ้า5ลูกเลยอ่ะ โหดีจังวะ นี่ ฟ้าบฟ้าบฟ้าบ โอ้โห หมดแล้วนะครับในนี่หมดแล้วนะก็จะเป็นในส่วนของ ต้นไม้นะให้มา3ต้นนะครับ นี่ มีก้านมา2อันอีกอันนึงอ่ะติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย อันนี้เสียบอย่างนี้เสียบอย่างนี้ นี่แล้วก็หาที่เสียบนะครับ เสียบไม่ถูกอันนะก็พยายามดูเอานะครับ จุ๊บ โอ้ต้นไม้ต้นไม้ จริงๆชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ทำมาสำหรับตัว งานกีนิวนะครับเป็น ชุดกีนิวที่ยืนนะครับเพราะว่า รอบๆฐานเนี่ยนะครับจะมี ตัวที่ใส่ก้านใสให้อยู่นะครับแล้วก้านใสตัวนี้นะครับก็จะเอาไป ยึดกับด้านหลังนะครับของตัวละครนะครับซึ่งก้านใสเนี้ยทางค่ายนะให้เราปรับความ สั้นยาวเองโดยการตัดเองนะครับก็คือปรับเอาเองเลยนะครับอยากได้สั้นยาวขนาดไหนปรับเองให้เหมาะสมนะครับนี่ก็ให้ก้านใสมานะครับ5อันนะครับผมเก็บไว้ในนี่ดีกว่า อาจจะได้ใช้ในอนาคตถ้าเอาลงกล่องแล้วก็จะมาแกะกล่องอีกก็ยากนะครับ แล้วก็ ใส่นี้ลงไปนะครับ หามุมใส่ ต้นไม้ นี่ได้แล้ว1ต้นอยู่ฝั่งนี้นะครับ อีก1ต้นอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการประกอบนะครับ ชุดยานกีนิวนะครับซึ่งเป็นชุดที่ค่อนข้างน่ารักนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอานะครับตัวกีนิวที่เป็นชุดนั่งนะครับมาวางในซีนนี้ลองดูนะครับเพราะว่าตัวชุดยืนผมยังไม่ได้แกะรีวิวนะครับก็เดี๋ยวเอาชุดนั่งนะครับมาวางก่อนแล้วกันนี่อันนี้จะเป็นชุดนั่งนะครับที่ผมได้ เอามาก็มันก็จะมี เดือยมีก้านใสมาอยู่แล้วนะครับผมก็จะทำการแกะออกได้ไหมเนี่ย เสียวเหลือเกินว่าอ๋อยังออกได้อยู่แล้วได้เสียวว่าบางทีเนี่ยถ้าค่ายลีกเนี่ยเขาชอบที่จะเอาก้านใสติดมากับตัวฐานนะครับ นี่เราก็สามารถ เอาอย่างนี้ได้นี่คือไม่ต้องยัดลงไปมากนะครับยัดแค่ไม่ให้มันล้มก็พอนะครับ อันนี้จัดถูกไม่ถูกยังไม่รู้นะครับอย่าว่ากันนะ นี่เห็นไหมบางอันมันดึงไม่ออกนะครับ มันแน่นอ่ะ อันนี้ยังพอดึงได้อยู่ นี่โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการ จัดฉากเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับงานตัวเขาเรียกว่าตัวนี้ชื่องานเป็น กีนิว base นะครับก็คือเป็นฐานกีนิวเพราะว่าตัวยานเนี่ยมันเป็นยานกีนิวนะครับเพราะฉะนั้นฐานนี้จริงๆก็คือฐานที่ทำมาเล่นกับชุดกีนิวแต่ว่าจริงๆมันสามารถ adapt ได้หลายอย่างนะครับสามารถเอาตัวละครในดราก้อนบอลหลายๆตัวเนี่ยนะครับมาวางบนฉากนี้ได้นะครับผมก็เป็นฉากที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายดราก้อนบอลนะครับต้องมีฉากนี้ให้ได้นะครับตัวนี้เปิด pre ไปที่ 3,850 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่คุ้มมากๆนะครับทุกคนนะใครที่แบบสนใจอะไรก็ติดตามเพจไว้นะครับแล้วก็จะมี เว็บไซต์ของทางร้านนะครับอยู่ใต้ description ก็ติดตามกันไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ insert ให้คนได้ดูนะครับแล้วก็ตัดกันไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ Stop recording.